กุ้งอยู่ในต้นไม้
ก็ใช่ไงมันอยู่
หางกระรอกเพียบเลยอะ
เออ
เออครับ เดี๋ยววันนี้จะ ใส่ยากำจัดหอยนะ
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปยัง
ใส่เมื่อวานไง
เฮ้ย มันต้องใส่หวานติด นี่นะ นี่ ลูกหอยขึ้นอีกแล้วนะ เพียบเลยนะเนี่ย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  เราใช้ตัวนี้ ด็อกเตอร์แทงเซเว่นนะครับฆ่าหอยนะ ฆ่าได้จริงนะเพื่อน ใช้ดีนะ ตัวนี้ หยอดไปเม็ดหนึ่ง หยอดให้ดูหยอดไป นี่ครับ ใส่ไปแล้วนะ นี่ ฆ่าหอยนะครับ นี่นี่นี่ ดูกุ้ง กุ้งไปอยู่ในนี้เต็มเลยนะ ดูดิออกลูกเพียบเลยอ่ะ อยู่ในกอ หางกระรอกอ่ะ เดี๋ยวใส่แล้วเราก็จะ พรุ่งนี้เราจะถ่ายน้ำทิ้งนะครับ ใส่แล้ว
น้ำชุบปยอ。